นั่นจ้า
อันนี้น้องมนเขาหลงทางนะคะทุกคนมา
ค่ะทุกคนฟืนเขาตกเขาต้องเลี้ยงฟืนก่อน เนี่ยฟืนตกเมื่อกี้ฟืนตก
ตรงนี้นะคะทุกคนน้องมนก็มาถึงก็ทานข้าวเลยนะคะเพราะว่าเราเมื่อกี้เราหลงทางใช่ไหมคะตอนนี้เราก็มาถึงในงานนะคะทุกคน ปยาปมอมสวัสดีนะคะทุกคนวันนี้น้องมนก็จะไปงานแต่งนะคะ ทุกคนซึ่งเป็นงานแต่งของชนเผ่าละว้าของเรานั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จัดเต็มนะคะ ชุดสีน้ำเงินแรงมากนะคะทุกคน <laughs> อันนี้ก็เป็นชุดเอ่อชุดประจำเผ่านะคะ เป็นชุดของเอ่อของชาวละว้าของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าในงานจะเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนจะเอ่อในงานของเขาจะอบอุ่นขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวติดตามชมการเดินทางของน้องฮอเดฮอเดมือ
เออ แองจิ้นแขกแองหมู
เออกินแค่ตะวีล่ะ
เออ แองจิ้นแขกเนี่ยแต่นี่ทำแองอีมันลอยแองจิ้นแขกมันลอยเออเออ
อ๋อมันลอยเออเดี๋ยวติดตามชมนะคะน้องก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนไปกันเลยนะคะ
ต้องมีก็โทร อันนั่นจ้า
อันนี้น้องมนเขาหลงทางนะคะทุกคนมาถามทางก่อน
เออนั่นเนี่ย
จะไปงานแต่งหาบ้านเอ่อหาที่จัดงานไม่เจอ
ข้าวกอกๆหนึ่งปอกเนี่ยนั่น มุงฮานุกันเนอพวกกากันนั่นแทงอีหุ่น อันชุงชุงนั่นน่ะเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเจอไหมคะป้า
เชื่อแม่เชื่อแม่
เนี่ยมาถามทางนะคะทุกคนเมื่อกี้หลงทาง
เออถามตัวเลย
คนหลงทาง <laughs> จะได้ไปเจอไหมนะคะทุกคน
ปะจ้อยปะจ้อย
ลอง ลองไปถามถามถามทางเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูว่าจะเจอไหมจะไป โอ้ดูทุกคนเขาบรรทุกฟืน เต็มเลย อ๋อฟืนเขาตกค่ะทุกคนฟืนเขาตกเขาต้องเลี้ยงฟืนก่อน เห็นไหมเรายังไปไม่ได้อ๋อเดี๋ยวเขามัดพื้นกันมา พื้นเขาตก เนี่ยฟืนตกเมื่อกี้ฟืนตก
น่าจบละ
อ่าเหมือนกับน่าน่าจะใกล้จะถึงแล้วนะคะทุกคน โอ้วันนี้เส้นทางเราสวยงามมาก ไม่มีไม่มีเส้นทางวิบากนะคะ <laughs> โอ้วิว อุ้ย
นี่
อยู่บนดอยสูงเลยนะทุกคน
เลยนะ
ดูสถานที่จัดงานของเขานะคะทุกคนอยู่บนดอยสูงเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะคะนี่คือบรรยากาศข้างนอกตั้งยันนะคะตอนนี้ยังหนาวอยู่เลยนะคะทุกคนประมาณสิบเอ็ดองศานะคะวันนี้หนาวครับเข้ากระดูกแล้วทุกคนสิบเอ็ดองศาก็ตอนนี้นะคะน้องมนต์ก็ได้เดินทางมาถึงสถานในสถานที่แล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้หลงทางใช่ไหมคะ <laughs> ต้องตลกนิดนึงคือหาเส้นทางไม่เจอได้เองนะคะเพราะสถานที่ที่จัดนะคะอยู่บนอยู่ที่วัดธรรมยงนั่นเองนะคะวัดธรรมยงตรงนี้จะอยู่บนดอยสูงเลยนะคะเราก็หาเส้นทางไม่เจอนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะคะทุกคนจะเป็นบรรยากาศงานแต่งแบบเอ่อเล็กๆนะคะอบอุ่นนะคะทุกคนเป็นแบบบ้านๆนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูนะคะ นี่ก็ภายในบรรยากาศภายในงานนะคะ ทุกคนเจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยมากนี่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 ทุกคนให้ดูนี่นี่คืองานแต่งละวาของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในงานนะคะ ว่าจะอบอุ่นขนาดไหนนี่ ข้างในงานก็จะอบอุ่นกันแบบนี้เลย มีสาวสวยเยอะแยะเลยเนี่ย เออ เรามาถึงตอนที่เขากินข้าวพอดีเลยนะคะ เออ มาถึงก็ทานข้าวนะคะเมื่อกี้หลงทางหาทางไม่เจอตอนนี้มาถึงแล้วก็ ไม่ทันได้มาอะไรเลยนะคะ ทุกคน เออมานั่งทานข้าวเอาซะเลยนะคะ อืม เออตรงนี้นะคะ ทุกคนน้องมนก็มาถึงก็ทานข้าวเลยนะคะ เพราะว่าเราเมื่อกี้เราลงทางใช่ไหมคะตอนนี้เราก็มาถึงในงานนะคะทุกคนกับข้าวของก็อันนี้จะเป็นกับข้าวแบบสูตรละวาของเรานั่นเองนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นผักกาดจอค่ะผักกาดจอ อันนี้เป็นสูตรละวาแท้ๆเลยนะคะเออแล้วก็เวลากับข้าวแต่ละอย่างนะคะ ถ้าไม่มีพริกไม่ใช่ว้านะคะ ทุกคนต้องมีพริก นะคะน้องมนก็มาอยู่ในหน้างานนะคะ ทุกคนอยู่กับสาวๆเลยมาซุมค่ะ หน้าเหมือนก้นว้าก้นใต้ค่ะ ก้นว้า คนว่า ว่าเนาะเขาเป็นก้นว่าเนาะอยู่ปอกแล้ว ปอกแปดพี่นั่งค่ะเลยพี่นั่งอยู่ปอกแล้วอยู่ปอกค่ะมาออกกองเออ ใต้เนาะว่า อ๋อในงานนี้ก็จะมีเอ่อเพื่อนๆว้าทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนนี่สาวๆเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้คือเจ้าสาวนะคะ ทุกคนอ่ามาดูเจ้าสาวหน่อย มาสูค่ะ มาสูค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือเจ้าสาวของงานในวันนี้นั่นเองนะคะ อ่าน้องมามาตามมาค่ะทุกคน อ่า มาสุค่ะมาสุค่ะอันนี้อันนี้ก็เป็นเจ้าบ่าวนั่นเองนะคะ เจ้าบ่าวยายเจ้าสาวในยองเจอก้นวันเดียวกันค่ะ
อ่าเป็นก้นวันเร็วอ่ะนะ
วันเดียวกันเนาะอยู่อยู่ปอกเจ็ด
บอกเจ็ดเพิ่นจำกันน้ำเดียวนะ
อ๋อเพื่อนจำกันอุ้ยทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยรักแท้จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนอุ้ยใกล้บ้านอยู่ใกล้ๆกันเองนะคะรู้จักกันเดี๋ยวมือก็เล็กๆค่ะยุ
เป็นหา
อ๋อเป็นค่ะอ๋อเขาเขาก็
รู้จักมือมือมือก่อนก็ไรฮะ
เอ๊ะ <laughs> นะคะนี่คือเจ้าสาวค่ะมาหน่อย เจ้าสาวเราก็สวยนะคะ ทุกคนน่ารักมาก วันนี้เราก็มาเป็นงานที่เป็นงานเล็กๆที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ เป็นงานเอ่องานแต่งแบบชนเผ่าชนเผ่าละวาของเราได้เองนะคะ วันนี้เราก็ได้มาพบเจอก็ดีใจมากๆเลยนะคะยินดีดำๆข้าวแน่เมื่อหน้าค่ะก็มาร่วมงานจำร่วมงานอีกหนึ่งค่ะเนาะ <laughs> เขาบอกเป็นว่า อยู่ปะคาค่ะ อ่าช่วงหลังค่ะ
จมน้ำผ้า
อ่าเดี๋ยวเราไปดูสาวๆนะคะสาวๆเยอะมากนะคะ ในงานนี้ส่วนมากก็จะเป็นสาวๆว้านั่นเองนะคะ อู้ดูบรรยากาศงานแต่งนะคะ สวยมากเลยทุกคนนี่เขามางานแต่งอยู่นะคะ วันนี้น้องมนต์เขามาสายไปนิดนึง นี่ข้างๆงานแต่งของเขาก็มีดอกไม้นะคะ ทุกคนสวยๆเลยอ่ะ ถ้าเราอยู่ข้างบนนี้มองลงไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวเมืองตั้งยันนะคะ ทุกคนสวยๆนะคะ นี่นี่นี่ ตอนนี้นะคะเราก็มางานแต่งสนุกสนานมากเลยนะคะ ทุกคนเจ้าบ่าวเจ้าสาวน่ารักมากเลยนะคะ สวยมากนะคะ ทุกคนแล้วก็งานแต่งก็เป็นไปอย่างอบอุ่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องมนต์ก็จะขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องมนต์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการไปทำคลิปต่อๆไปได้เองนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย